จริงๆแล้วเนี่ยมันสำคัญมากสำหรับคนที่ปวดหลังบ่อยๆ หรือว่าปวดหลังเรื้อรังไม่หายสักทีไดอะแฟรมหรือว่ากระบังลมนะมันจะอยู่ตรงนี้นะครับกระบังลมต่อมาจะเป็น transversus abdominis ในคนไข้ที่มีอาการปวดหลังส่วนล่างเรื้อรังนะครับเป็นๆหายๆไม่ได้ปวดแบบทันทีหรือว่าเฉียบพลันนะครับมันมีวิธีการออกกำลังกายสร้างกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันสำคัญมากสำหรับคนที่ปวดหลังบ่อยๆ หรือว่าปวดหลังเรื้อรังไม่หายสักที วันนี้มาสอนวิธีการกระตุ้นกล้ามเนื้อ core stabilize หรือว่ากล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวกันนะครับกล้ามเนื้อ core stabilize เนี่ยมันจะมีอย่างนี้นะครับจะมีอยู่ 4 มัดด้วยกันนะครับก็คือไดอะแฟรมหรือว่ากระบังลมนะมันจะอยู่ตรงนี้นะครับกระบังลมต่อมาจะเป็นหน้าท้องส่วนล่างทางด้านข้างนะครับ transversus abdominis ทางด้านข้างนะครับและอีกมัดหนึ่งก็คือทางด้านหลังข้างกระดูกสันหลังเราเรียกว่า multifidus แล้วอีกมัดหนึ่งที่เป็นมัดที่ 4 จะอยู่ในอุ้งเชิงกรานนะครับเรียกว่า pelvic floor วันนี้จะสอน 3 มัดก่อนวิธีการกระตุ้นกล้ามเนื้อกระบังลมและหน้าท้องนะครับมาดูเลยนะฮะคนไข้ให้ฝึกก็คือให้นอนหงายในลักษณะนี้แขนวางข้างลำตัวผ่อนคลายนะครับ และให้คนไข้ feel ที่บริเวณหน้าท้องหายใจเข้าท้องป่อง ท้องจะต้องดันขึ้นสูงหายใจออกท้องแฟบ ก็ไม่ต้องแฟบมากนะครับพยายามดันท้องให้สูงที่สุดโดยที่ดันให้มาถึงท้องน้อยข้างล่างนะครับ มันคือการกระตุ้นกล้ามเนื้อ transversus abdominis ทางด้านข้างนะครับ อีกมัดหนึ่งที่ถูกกระตุ้นก็คือกล้ามเนื้อกระบังลมที่ดันให้ท้องเราป่องมากขึ้น ทำประมาณสัก10 ครั้งเป็น1เซตนะครับให้คนไข้ฝึกไปเรื่อยๆ คนที่กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวไม่ดีหรือว่าฝึกไม่เป็นเนี่ยการหายใจจะสวนทางกันก็คือว่าเวลาหายใจเข้าเขาจะท้องยุบแล้วยกอก หายใจออกเขาจะเป็นท้องป่อง นะแต่ว่าถ้าคนที่ฝึกแล้วจะเป็นลักษณะนี้นะครับ หากดูข้างบนจะเห็นว่าอกจะนิ่งตลอดเวลานะครับถ้าคนที่หายใจเข้าแล้วยกอกเนี่ยกล้ามเนื้อ ช่วยหายใจที่อยู่ต้นคอจะทำงานหนักก็จะทำให้ปวดบ่าปวดคอบ่อยๆนะ ถ้าจับที่บริเวณนี้กล้ามเนื้อจะตึงมากนะครับเวลาหายใจเข้า นะครับทีนี้เวลาฝึกให้คนไข้วางมือ ลงที่นี่แล้วก็อีกมือหนึ่งจับที่หน้าอกถ้าในกรณีคนที่ยังฝึกหายใจไม่เก่งนะครับเรากระตุ้น2มัด หายใจเข้าท้องป่องดันมือตัวเองสูงขึ้นนะครับให้ท้องช่วงล่างดันมากที่สุดหายใจออกท้องยุบ หายใจเข้าท้องป่อง โดยที่มือข้างบนห้ามขยับนะครับห้ามดันขึ้น ทีนี้ให้คนไข้หลับตาแล้วฟิลกล้ามเนื้อตัวเองว่าตรงนี้ทำงานมากขึ้นแค่ไหนนะครับดันขึ้นให้สุด ถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้ออกทุกทิศทางซ้ายขวาด้านหน้าด้านหลังดันออกหมดเลยนะครับ ทำแบบนี้10 ครั้งเป็น1เซตทำวันหนึ่งให้ได้สัก 4-5 รอบนะครับทำบ่อยๆทำจนชินทำจนสามารถจะสั่งให้ท้องป่องได้ โดยอัตโนมัติครับ จากการฝึกหายใจกระตุ้น core stabilize นะครับคือการฝึกกระบังลมนะครับแล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อ transversus abdominis นะครับที่อยู่ทางด้านหน้าหรือว่ากล้ามเนื้อหน้าท้องทางด้านข้างนะฮะเราฝึกหายใจท้องป่องหายใจออกท้องแฟบและให้คนไข้หลับตาแล้ว feel กล้ามเนื้อถ้าฝึกแล้วคนไข้สามารถหายใจได้และทำได้ดีเราจะเพิ่มการฝึกกล้ามเนื้อมัดอื่นๆของ core stabilize นี้ตามนี้นะครับทบทวนอีกครั้งนะครับให้คนไข้วางมือที่หน้าอกวางมือที่หน้าท้องหายใจเข้าท้องป่อง จะดันขึ้นมาสูงในลักษณะนี้นะครับ หายใจออกท้องยุบ หากคนไข้สามารถ control หายใจแบบนี้ได้โดยที่หน้าอกไม่ยกและก็หายใจนิ่งได้โฮไว้ได้นานนะครับเวลาทำเขาจะต้องหายใจเข้าประมาณ5วิหายใจออกประมาณ5วิเหมือนกันนะครับเราจะเพิ่มความยากโดยการกระตุ้นที่กล้ามเนื้อ multifidus แล้วนะฮะทีนี้ multifidus เนี่ยจะอยู่ที่กระดูกสันหลังด้านข้างวิธีการนะครับเราจะให้คนไข้ชันเข่าขึ้น2ข้าง นะครับลักษณะเหมือนเดิมก็คือให้คนไข้ทำ posterior pelvic tilt จะเป็นลักษณะนี้ นะครับก็คือกดหลังติดเบาะนั่นเองนะ ค้างไว้ นะครับแล้วผ่อน กดใหม่ครับ แบบนี้ ทีนี้ความยากของเขาคือเราจะต้องทำควบคู่กับการหายใจไปด้วยนะ โอเคนะทีนี้วิธีการนะครับเราจะให้คนไข้กดหลังติดเบาะค้างไว้ครับแล้วมือวางเหมือนเดิม ฝึกหายใจเข้าท้องป่องออกท้องแฟบ พร้อมกับกดหลังโฮไว้ตลอดเวลาทำ10 รอบนะครับ แล้วสังเกตนะฮะ เราอาจจะเช็คโดยการใช้มือสอดเข้าไปดู และให้คนไข้ทำไปเรื่อยๆ คนไข้จะต้องไม่เกร็งไม่สั่น นะครับถ้าคนไข้รู้สึกว่าไม่สบายแล้วก็หายใจได้ไม่ดีเนี่ยแสดงว่าเขายังวีคอยู่แต่ถ้าเผื่อทำได้ดีเขาจะนิ่งมากแล้วก็ control ได้นะครับ สังเกตดูการเคลื่อนไหวของท้องนะฮะจะดันขึ้นสูงแบบนี้จะสวยนะฮะ อกจะไม่ยกนะครับพร้อมกับหลังต้องกดติดเบาะตลอดเวลา10 ครั้งทำเป็น1เซตนะครับอาจจะทำ 2-3 เซตก็ได้เช้าเที่ยงเย็นก่อนนอนนะครับ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเมื่อทำครบแล้วให้คนไข้พักได้ สมมุติว่าครบนะครับ เราพัก สักครู่หนึ่งก็ทำอีกรอบหนึ่งเป็นเซตที่2เซตที่3ถ้าคนไข้ทำได้ต่อเนื่องก็ให้เขาทำยาวนะครับแต่ว่าเราจะทำประมาณสัก10รอบ10การหายใจแล้วก็พักแล้วทำใหม่โอเคไหมครับการหายใจเข้าหายใจเข้า5วิหายใจออกหายใจออก5วินะอีกครั้งครับชันเข่าขึ้น กดหลังติดเบาะ หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องแฟบ ถ้าคนไข้เก่งแล้ว เราไม่ต้องให้คนไข้ feel ที่กล้ามเนื้อแล้วนะครับเราจะให้คนไข้วางมือไว้ข้างๆและให้คนไข้ทำ movement ให้ดูเลย พร้อมกับหลับตาแล้ว feel กล้ามเนื้อนะครับให้คนไข้ใช้สมองสั่งการที่บริเวณหน้าท้องและกดหลังติดเบาะให้มากที่สุดนะครับทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับลองทำต่อดูจนกว่าจะดีขึ้นแล้วเราก็จะมีท่าเพิ่มความยากขึ้นไปอีกเพราะเรายังเหลือมัดอีกมัดหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับก็คือ pelvic floor ที่อยู่ในอุ้งเชิงกรานวิธีการกระตุ้นนะครับ ทบทวนอีกครั้งกระตุ้นหายใจท้องป่องนะครับไหนลองหายใจเข้าท้องป่องสิครับ อย่างนี้นะครับนี่คือการกระตุ้น transversus abdominis พร้อมกับฝึก diaphragm อีกอันหนึ่งก็คือ multifidus นะครับให้คนไข้ชันเข่าขึ้นสองข้าง พร้อมกับกดหลังติดเบาะค้างไว้พร้อมกับหายใจท้องป่อง ดันลงให้เยอะที่สุดนะครับให้ท้องเกร็งมากที่สุดนี่คือกระตุ้นไป3มัดแล้วนะทีนี้เราจะเพิ่มมัดที่4นะครับหาผ้าหรือหมอนเล็กๆก็ได้นะครับพันเป็นกลมๆให้วางไว้ที่ขาแบบนี้คนไข้หนีบหมอนแน่นๆพร้อมกับสควิตที่บริเวณก้นนะครับหนีบก้น กดหลังติดเบาะหายใจเข้าท้องป่อง แบบนี้โฮไว้10รอบนะครับหายใจเข้าหายใจออก10รอบตามนี้ นี่เป็นการฝึก core stabilize นะครับถ้าคนไข้เก่งแล้วไม่ต้องใช้มือวางนะฮะให้คนไข้ feeling โดยการฝึกหายใจ control สำหรับคนฝึกก็ดู movement ดูการเคลื่อนไหวของคนไข้ว่าเขา move ได้ดีไหมหลังยังกดไหมก้นยังขมิบอยู่ไหม ท้องยังดันแล้วป่องมากไหมนะครับอกมีการขยับไหมถ้าอกมีการขยับหายใจเข้าเริ่มยากสั่นพวกนี้แสดงว่าไม่ไหวละนะครับก็ให้คนไข้พักแล้วอาจจะเพิ่มความยากขึ้นก็จำนวนครั้ง5ครั้ง6ครั้ง7ครั้ง8ครั้งเป็น10ครั้งนะครับให้คนไข้ทำท้องต้องดันให้มากที่สุดนะครับท้องป่อง เยอะๆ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 แล้วก็ค่อยๆลดลง เข้า5วิออก5วินะครับทำต่อเนื่อง เมื่อครบแล้วเราจะให้คนไข้พัก นะครับ สมมติว่าครบแล้วคนไข้พักก็พักอยู่ในท่างอเข่าไปก็ได้ เสร็จแล้วก็ให้เริ่มทำใหม่เป็นรอบที่2หนีบหมอน ขมิบก้นกดหลังติดเบาะ หายใจท้องป่องครับ จะรู้สึกว่าท้องเนี่ยจะเหมือนเป็นก้อนก้อนหนึ่งแล้วก็จะเป็นก้อนที่แข็งมากๆนะครับจะช่วยพยุงกระดูกสันหลังแล้วก็เสริมสร้างกำลังที่บริเวณหน้าท้องได้ดีนะครับ เวลาฝึกให้ทำบ่อยๆนะครับเช้าเที่ยงเย็นก่อนนอน4รอบรอบหนึ่งประมาณสัก 2-3 เซตไปนะฮะถ้าทำ activate ได้ทุกมัดทำไปเลยนะครับถ้าใครทำได้แค่บางมัดก็ไม่เป็นไรให้ฝึกไปก่อนพอหลังจากนั้นเราใส่ความยากเข้าไปทีละมัดทีละมัดก็จะได้นะครับเราสอนวิธีการกระตุ้นกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวหรือ core stabilize 4 มัดไปแล้วนะครับ Diaphragm Transversus Abdominis Multifidus ที่อยู่ทางด้านหลัง Pelvic floor ที่อยู่ในอุ้งเชิงกรานนะครับทีนี้หากคนไข้สามารถทำได้นิ่มทำได้ smooth hold ได้นานไม่มีหลุดทำได้ต่อเนื่องกันหายใจเข้าหายใจออก10รอบสบายๆแล้วเราจะเพิ่มความยากขึ้นครับโดยเพิ่มฟังก์ชันเข้ามาวิธีการนะครับเราจะเช็คคนไข้ทบทวนนะครับคนไข้หายใจเข้าท้องป่องหายใจออกท้องแฟบครับ ถ้าคนไข้ทำได้ดีเราให้คนไข้ชันเข่าขึ้น สองข้างนะครับกดหลังติดเบาะ สควิตที่ก้นครับขมิบก้นหายใจเข้าท้องป่องหายใจออกท้องแฟบไว้ครับอันนี้คือเราเช็คถ้าคนไข้ทำได้ ทีนี้เราจะเพิ่มความยากนะครับจะมีลูกบอล ในลักษณะนี้นะครับ ให้คนไข้อยู่สักครู่ยกขาขึ้น90องศาแล้ววางไปที่ลูกบอลในลักษณะนี้นะครับ คนไข้รีแลกซ์มากที่สุดนะครับแล้วฝึกหายใจเข้าท้องป่อง ออกท้องแฟบ กดหลังติดเบาะขมิบก้น เราจะเพิ่มความยากขึ้นนะครับ10 ครั้งเป็น1เซตนะครับถ้าคนไข้ทำได้ดีไม่มีอาการปวดหลังระหว่างที่ทำนะครับให้ยกแขนขึ้น ในลักษณะนี้โดยแขนจะหมุนออกไม่เกร็งศอกไม่ตึงมากนะครับ ประมาณนี้ หายใจเข้าท้องป่องออกท้องแฟบ กดหลังติดเบาะขมิบก้นอยู่ในท่านี้นะครับค้างไว้ หายใจเข้าออกประมาณ10รอบก็สามารถเอาแขนวางลงได้นับเป็น1เซตแล้วทำ3เซตนะครับนี่เราจะเป็นการเพิ่มฟังก์ชันในช่วงแรกนะครับถ้าคนไข้สามารถทำได้ ก็ให้เขาเพิ่มความยากขึ้นแต่ถ้าใครที่ยังทำไม่ได้เลยมีแขนสั่นมีขยับมีเหนื่อยก็ให้เขาทำได้เท่าที่ไหวอย่าเพิ่งไปเพิ่มความยากขึ้นเพราะมันอาจจะทำให้คนไข้มีอาการแย่ลงหรือไม่อยากจะทำกับเราเลย ดันท้องป่อง ออกท้องยุบ หลังก็ต้องกดติดตลอดเวลาก้นก็ต้องขมิบไว้ นะครับขาจะยกสูงและแขนก็จะยกขึ้น ในลักษณะนี้นะครับ ทำแบบนี้เช้าเที่ยงเย็นก่อนนอนรอบละ3เซตนะครับเช้าเที่ยงเย็นก่อนนอน ถ้าใครทำได้ให้ทำมากกว่านั้นก็ได้นะครับแล้วก็ดูการเคลื่อนไหวดีๆถ้าเริ่มล้าก็เอาเท่าที่ไหว เวลาหายใจเข้าหายใจเข้า5หายใจออกหายใจออกอีก5 5คือ5วินาทีนะครับหายใจเข้า1 2 3 4 5หายใจออก1 2 3 4 5แบบนี้นะครับให้ทำอย่างเงี้ยต่อเนื่องนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาสอนวิธีการเพิ่มความยากขึ้นอีกจากท่านี้นะครับเราจะเพิ่มความยาก ยังไงต่อเดี๋ยวมาชมกันครับครับจากที่เราได้สอน core stabilize นะครับในท่าที่เอาขาพาดลูกบอลและยกแขนไปด้วยในลักษณะนี้นะ ยกแขนไปแล้วหายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องยุบอย่างนี้กดหลังติดเบาะขมิบก้นแล้วก็ขาพาดที่ลูกบอลไว้นะครับถ้าคนไข้สามารถทำได้นะมันง่ายไปไม่มีสั่นไม่มีปวดไม่มีอะไรเลยรู้สึกว่ามันเบาเราก็จะเพิ่มความยากโดยการทำอย่างนี้นะครับ พอเราให้คนไข้พาดขาที่ลูกบอลแล้วเราลองให้คนไข้ยกขาขึ้นแล้วเอาลูกบอลออกนะครับขาจะอยู่ประมาณ90องศา แบบนี้นะครับแล้วข้อสะโพก ส้นเท้าชิดกันแบะเข่าออกจากกัน แบบนี้ ค้างไว้ส้นเท้าชิดกันนะครับหายใจเข้าท้องป่องไม่ต้องแบะบอกมากครับ ขาที่แบะจะเท่ากับช่องว่างช่วงว่างระหว่างของสะโพกนะครับก็คือขาจะเท่ากับสะโพกเราเนี่ยแหละไม่ต้องแบะมาก นะ หายใจเข้าท้องป่องหายใจออกท้องยุบ หลังติดเบาะขมิบก้น นะครับ จะเห็นได้ว่าจะเริ่มมีอาการสั่นแสดงว่าเคสนี้เขาอาจจะทำได้เท่านี้นะครับ แต่จริงๆแล้วจะมีการเพิ่มความยากมากขึ้นกว่านี้อีกเดี๋ยวเราดูกันนะครับว่าเราจะเพิ่มยังไง หากคนไข้ทำครบ10 ครั้งแล้ว ให้พักโดยให้วางไว้ที่หมอนเหมือนเดิมที่ลูกบอลเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้แขนวางพักได้ นี่ถือว่าเป็น1เซตแล้วเราก็จะทำต่อในเซตที่2ทีนี้ผมจะสาธิตคือเพิ่มให้มันยากขึ้นเลยนะเพราะว่า ทางบ้านจะได้รู้ว่าต้องฝึกยังไงต่อแต่จริงๆแล้วถ้าเท่าที่ดูเนี่ยเมื่อกี้เริ่มสั่นแล้วยกขาลอยแค่นี้จะไปต่อจะยาก ถ้าทำแล้วมันไม่สั่นเนี่ยถือว่าใช้ได้แล้วก็ให้เขาทำยากขึ้นนะอ่ะ ยกขึ้นครับแขน หายใจเข้าท้องป่องหายใจออกท้องยุบ ขมิบก้นกดหลังติดเบาะไว้นะครับ ทีนี้ให้คนไข้ยกขาลอย แบะเยอะไปครับชิดเข้ามาเคี้ยวมาอีกครับ อาจจะต้องบอกเขาด้วยเพราะเขาจะไม่รู้ตัวนะครับบางทีขาแบะมากไปขาไม่แตะกันพวกนี้เราก็แนะนำเขาด้วยนะครับ ทีนี้เราจะเพิ่มความยากจากท่านี้โดยการให้คนไข้ยกแขนขึ้นไปข้างบน45องศาประมาณนี้45ครับประมาณนี้ พร้อมกับหายใจ Core muscle diaphragm transversus Multifidus แล้วก็ pelvic floor ต้องทำงานเหมือนเดิมก็คือขมิบก้นหายใจท้องป่องกดหลังติดเบาะไว้ตลอดเวลา นะครับ10 section นะครับหายใจเข้าหายใจออกสัก10รอบนะครับ5วินาทีเหมือนกันแต่ถ้าใครเริ่มหายใจสั้นหรือว่าหายใจเร็วหายใจถี่นี่แสดงว่าเหนื่อยละก็อาจจะต้องสั้นลงหรือว่าจำนวนครั้งจะน้อยลงก็ได้ นี่เริ่มเหนื่อยแล้วนะครับอาจจะไม่ได้ก็ให้คนไข้พัก แขนวางได้ แบบนี้นะครับอันนี้คือความยากในระดับ2เดี๋ยวรอดูคลิปหน้าจะเพิ่มความยากขึ้นไปอีกมากกว่านี้อีกนะเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับครับในการฝึก Core Stabilize Muscle นะครับที่เราได้สอนกันเป็นซีรีส์หลายๆกันเลยนะฮะตอนนี้มาถึงการฝึกกล้ามเนื้อ Core Stabilize โดยใช้ฟังก์ชันแขนขาเข้าช่วยนะวิธีการนะครับ การกระตุ้น Core Stabilize 4 มัดนะ Multifidus นะครับที่อยู่หลัง Diaphragm ที่เป็นกระบังลมใช่ไหมฮะแล้วก็ Transversus Abdominis ที่หน้าท้องแล้วก็ในอุ้งเชิงกรานที่เรียกว่า Pelvic Floor 4 มัดนี้หายใจเข้าท้องป่องหายใจออกท้องยุบหลังแอนติดเบาะแล้วก็ขมิบก้นไว้ตลอดเวลากล้ามเนื้อมันจะเป็นก้อนแบบนี้นะครับถ้ามันเป็นก้อนแข็งแรงเนี่ยมันจะ support ที่กระดูกสันหลังได้ดีทีนี้เราจะเพิ่มความยากจากตอนแรกเนี่ยเราให้คนไข้อยู่ในท่านี้ครับชันเข่าขึ้นครับ เดี๋ยวเราจะมีคลิปถ้าใครยังไม่เคยดูไอ้ที่สอนก่อนหน้านี้ให้บอกไว้ในคอมเมนต์นะครับแล้วเดี๋ยวจะมาเอาคลิปมาให้ดู คนไข้เราเพิ่มความยากโดยการยกแขนไปข้างหน้าใช่ไหมครับแล้วก็ยกขาลอย ยกขาลอยแบบนี้หายใจเข้าท้องป่องหายใจออกท้องยุบกดหลังติดเบาะขมิบก้นนะครับ รอบนี้เราจะเพิ่มความยากอย่างนี้ครับคนไข้ ยกแขนตั้งฉาก ให้พักทีนี้ starting position ก็คือเริ่มต้นนะให้คนไข้อยู่ในท่านี้ครับ ส้นเท้าชิดกัน หัวเข่าอยู่ในลักษณะลายของสะโพกนะ เสร็จแล้ว ให้คนไข้เริ่มหายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องยุบนะครับเป็นการ warm up กดหลังติดเบาะขมิบก้นทีนี้เริ่ม ยกขาขึ้นลอยครับ เราให้คนไข้เหยียดขานะทีนี้เหยียดขา45องศาไปข้างหน้าค้างไว้หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องยุบกดหลังติดเบาะขมิบก้นค้างไว้อย่างนี้10 session เหมือนกันถ้าคนไข้เริ่มสั่นแบบนี้แสดงว่าคนไข้ยังไม่ไหวแต่ถ้าเก่งแล้วจะไม่สั่นจะนิ่งมากนะครับอันนี้คือการเพิ่มความยาก ในระดับเกือบสุดท้ายแล้วนะ ในเคสนี้เขาจะเริ่มสั่นแล้วผมจะให้เขาพักก่อนเราจะทำแบบนี้นะครับ พัก แขนวาง ต่อไปนอกเหนือจากการเหยียดขาไปแล้วเราจะเพิ่มโดยการเหยียดแขนพร้อมกับเหยียดขาไปด้วยนี่จะยากที่สุดละถ้าใครทำได้ถือว่าโอเคทีนี้ เราจะเริ่มจากให้คนไข้นะครับตั้งแขนขึ้นเหมือนเดิมนะครับ starting position หายใจเข้าท้องป่อง หายใจเข้าท้องป่องกดหลังติดเบาะนะครับ ขมิบก้นยกขาลอย ยกขาลอย พร้อมกับเหยียดขาไปข้างหน้า และเหยียดแขนขึ้น 45 องศาค้างไว้ หายใจเข้าท้องป่อง ออกท้องแฟบทำแบบนี้ 10 section เหมือนกันนะครับ หายใจเข้าหายใจออกทีละ 5 วินาทีช้าๆ ค่อยๆทำสังเกตอาการคนฝึกนะครับ ถ้าคนไข้สั่นมากๆเนี่ยอาจจะไม่ไหว อาจจะต้องปรับไม่ถึง 10 ก็ได้ 3 ก็ได้ 5 ก็ได้แบบนี้ก็ได้นะครับ อย่างนี้อาจจะยังไม่ไหวก็เลยจะให้พักก่อน ลองทำดูนะครับ วิธีการฝึก core stabilize ไต่เป็น step ถ้าใครที่ยังไม่เคยดูให้กลับไปดูนะ เริ่มจาก step basic ก่อนนะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เลยเนี่ย เดี๋ยวจะพลาดนะครับ เพราะว่าจริงๆจะเริ่มจาก basic แล้วเราจะไปยาก จะมีหลายคนมาถามว่าเราฝึกยังไง ผมสอนละเอียดมากเลย ลองไปไล่ดูนะครับ ช้าๆทำทีละ step ไม่จำเป็นต้องทำได้ทั้งหมดในวันเดียวนะ บางคนทำกันเป็นหลายวันเป็นอาทิตย์ บางคนก็ยังมีกว่าจะทำได้พวกนี้ แม้กระทั่งบางคนเนี่ยทำท่านี้ยังไม่ได้เลยก็มีนะครับ ดังนั้นการฝึกเอาเท่าที่ไหว แล้วก็ไม่ให้บาดเจ็บ ถ้าใครทำแล้วสั่นมากใครทำแล้วเจ็บให้พัก โอเคไหมครับ นี่เป็น Core Stabilize Muscle ช่วงต้น เดี๋ยวจะมีท่าฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวอื่นๆอีก รอติดตามชมในคลิปต่อๆไปของเรานะครับ สำหรับท่านใดที่มีปัญหาอยากปรึกษาปัญหาสุขภาพ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0853699977 นะครับ 0853699977 ครับ หรือว่าถ้าจะปรึกษาทาง LINE ก็สามารถ add ไลน์มาได้ที่ LINE แอดของเรานะครับ @บัณฑิตคลินิกนะครับ @bunditclinic @bunditclinic นะครับ และคลิปของพวกเราจะทำการอัพลง Facebook Fanpage ในทุกอาทิตย์นะครับ ที่ Facebook บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับ สามารถที่จะกดติดตามและกดเห็นก่อนใคร เวลาที่เราอัพข้อมูลดีๆ หรือข่าวสารดีๆ ทุกท่านก็จะได้เห็นก่อนใครนะครับ และคลิปทุกคลิปของเราก็จะเอาไปอัพลงใน YouTube Channel นะครับ ช่องบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราที่จะออกทุกสัปดาห์นะครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ